Area 51 คือสถานที่ที่มากด้วยความลับของฐานทัพสหรัฐอเมริกา หลายๆคนบอกว่าที่แห่งนี้นั้นคือแหล่งรวมของข้อมูลระดับประเทศ และอีกหลายคนก็บอกว่ามันคือสถานที่ที่เก็บซ่อนความลับอันมืดมนของการทดลองที่ผิดหลักความเป็นมนุษย์ รวมถึงมนุษย์ต่างดาว แล้วตอนนี้ เรื่องราวที่เป็นที่พูดถึงกันในโลกอินเทอร์เน็ตของชาวต่างชาติ ก็คงไม่พ้นโครงการลับผิดมนุษย์มนาตั้งแต่สมัยสงครามโลก อย่าง Project Abigail สวัสดีครับ ผมนิน mythos Requiem และในคลิปนี้นั้นผมจะมาพูดถึงทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับการทดลองมนุษย์ดัดแปลง ที่จะสร้างยอดทหารของฐานทัพอเมริกาใน Area 51 กับ Project Abigail ว่าที่แท้จริงแล้วนั้นมันคืออะไรกันแน่ มีที่มาที่ไปแบบไหน เป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่อย่างไรแล้วก่อนจะไปรับชมรับฟังกัน ก็ฝากคุณผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ช่วงประมาณปี 1945 หลายๆคนคงจะรู้จักพื้นที่หวงห้ามที่สุดของสหรัฐอเมริกากันดีอยู่แล้ว นั่นคือ Area 51 ชาวบ้านในละแวกนั้นได้ยินเสียงร้องดังกังวานของสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างที่ดังออกมาจาก Area 51 อย่างไม่มีสาเหตุ อีกทั้งยังมีข่าวลือพูดกันหนาหูว่ากองทัพและรัฐบาลอเมริกาพยายามสร้างสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ภายในพื้นที่หวงห้ามนั้น และมันจึงคงเป็นที่พูดถึงในเรื่องของจุดประสงค์ ว่าที่แท้จริงนั้นรัฐบาลพยายามปกปิดความลับอะไรบางอย่างจากประชาชนอยู่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการออกตามหาความจริงของนักสืบเอกชนคนหนึ่งภายในพื้นที่ ที่ต้องการเปิดเผยความลับของรัฐบาลที่มีกับประชาชนอย่างพวกเขานั่นเอง 5 ปีผ่านไปนักสืบเอกชนคนนั้นบันทึกการรายงานลงหนังสือพิมพ์โดยอ้างว่าได้สัมภาษณ์อดีตเจ้าหน้าที่ที่เคยทำงานอยู่ใน Area 51 2 คน ด้วยการยัดสินบนใต้โต๊ะให้พวกเขาทั้งสองคนเปิดปากพูดเกี่ยวกับความลับ โดยเรื่องราวนั้นมีอยู่ว่า ช่วงปี 1940 ฐานทัพอากาศอินเดียนสปริงได้รับการเปลี่ยนชื่อเป็น Area51 และเริ่มถูกใช้สำหรับการพัฒนาและทดสอบอาวุธใหม่ๆ รวมถึงการทดลองทางวิทยาศาสตร์ลับที่เกี่ยวข้องกับการสร้างซูเปอร์ทหารหรือ super soldier ตามเอกสารลับที่ได้มาจากห้องทดลองของนาซีในเยอรมัน หลังจากที่พ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่2ไปแล้ว ดร.อัลเบิร์ต เวสตา นักวิทยาศาสตร์ผู้มีบทบาทสำคัญในโครงการนี้ อีกทั้งยังมียศใหญ่ในกองทัพ ตัดสินใจทดลองดัดแปลงพันธุกรรมมนุษย์ตามเอกสารที่ได้มาจากนาซีเยอรมัน แต่การหาอาสาสมัครที่เหมาะสมนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก ด้วยข้อมูลด้าน DNA และผลเลือดต่างๆ เขาจึงเลือก Abigail เวสตา ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเขาเอง ที่เป็นทั้งนักศึกษาวิทยาลัย และมักจะช่วยเขาทำงานวิจัยอยู่บ่อยๆ ในการเป็นหนูทดลองสำหรับมนุษย์ดัดแปลงในโครงการที่ว่า และลูกสาวของเขานั้นก็เต็มใจที่จะรับการผ่าตัดด้วยตัวเองเช่นกัน การทดลองเริ่มต้นด้วยการฉีดยาหลากหลายชนิดทั้งฮอร์โมนและยาพิษรวมถึงยาสูตรลับเข้าร่างกายของ Abigail เวสตา ในช่วงแรกนั้น เธอเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างรุนแรง หน้าตาสละสลวยของเธอเปลี่ยนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอุบาท ผิวหนังของเธอเริ่มหดตัว กรามขยายใหญ่ขึ้น และภายในเวลาไม่กี่เดือน Abigail กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเหมือนสัตว์ร้าย เริ่มสูญเสียความสามารถทางจิตใจ กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ก้าวร้าวและอันตราย แม้ว่าจิตใจของเธอนั้นจะค่อยๆหายไปอย่างช้าๆ แต่เธอก็ยังคงเรียกร้องขอความเห็นใจจากดร.อัลเบิร์ตเวสตาพ่อของเธอ ให้ทำการวิจัยย้อนกลับ เมื่อรู้ว่าในไม่ช้า เธอนั้นจะต้องกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่ถึงกาลนั้นแล้วพ่อของเธอก็ยังคงดึงดันที่จะเปลี่ยนแปลงให้เธอกลายเป็นยอดมนุษย์ดังที่เขาหวังไว้ให้จงได้ เมื่อการทดลองดำเนินไปจนถึงจุดที่ Abigail กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงถึง 3 เมตร และมีพละกำลังมหาศาล แต่ไม่สามารถควบคุมสติปัญญาหรือปฏิบัติตามคำสั่งใดๆได้ ไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะเป็นเพียงแค่อสุรกายที่หิวกระหาย นักวิทยาศาสตร์และทหารจึงตัดสินใจยุติการทำงาน การทดลองทุกสิ่งทุกอย่าง และกักขัง Abigail เวสตาไว้ในห้องทดลองในอาคารที่เป็นข่าว ด้วยประตูที่หนากว่า 3 เมตร อย่างไรก็ตาม ดร.อัลเบิร์ต เวสตาไม่สามารถทนกับความล้มเหลวได้ ทั้งในเรื่องของการทดลอง และในเรื่องที่เขาเพิ่งจะรู้ตัวว่าได้เสียลูกสาวอันเป็นที่รักไปเรียบร้อยแล้ว เขาจึงปลิดชีพตัวเองเพื่อหนีตราบาปเหล่านั้น หลังจากนั้นห้องทดลองก็ถูกปิดตายอย่างถาวร และการให้อาหารและน้ำแก่ Abigail ก็หยุดลง นั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้สัตว์ร้ายอย่าง Abigail ที่หิวกระหายนั้นหนีออกมา หลังจากที่ได้สังหารกองกำลังปราบปรามพิเศษทั้งหมด แม้ว่าหลังจากที่ข่าวได้แพร่ออกไปแล้ว อดีตหน่วยปราบปรามที่รอดชีวิตมาได้จะเล่าว่า Abigail ได้ถูกจับขังอีกครั้ง หลังจากที่หนีออกไปได้ไม่นาน แต่ยังมีเรื่องราวเล่าต่อว่า หลังจากหนีออกมานั้น Abigail ยังคงหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่รอบๆ Area 51 และทหารบางคนยังรายงานว่า เห็นเงาดำขนาดใหญ่ในทะเลทราย หรือได้ยินเสียงที่น่าหวาดกลัวในตอนกลางคืน ทำให้พื้นที่ดังกล่าวถูกป้องกันอย่างเข้มงวด เพื่อที่จะป้องกันการพบกับ Abigail นั่นเอง หากจะว่ากันตามความเป็นจริงแล้ว Project Abigail นั้นไม่ได้มีหลักฐานที่ชัดเจนเลยครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง แต่ที่แน่ๆนั้นผมมีส่วนหนึ่งมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอยู่ครับ เรื่องราวของ Project Abigail นั้นมีการถูกพูดถึงในกระทู้แนวเล่าเรื่องลึกลับต่างประเทศต่างๆ ก่อนที่จะถูกเผยแพร่อย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกผ่านช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Creepypasta Everywhere ในช่วงปี 2018 นั่นจึงทำให้ผมได้ขุดลึกลงถึงเนื้อหาเข้าไปครับ โดยการนำเอาชื่อของบุคคลสำคัญอย่างดร.อัลเบิร์ตเวสตาและภาพของลูกสาวที่เป็นผู้ถูกทดลองอย่าง Abigail เวสตา ก็ค้นพบว่าอัลเบิร์ตเวสตานั้นไม่ได้มีตัวตนจริง อีกทั้งยังเป็นชื่อที่ถูกล้อมาจากอัลเบิร์ตเวสเกอร์จาก Resident Evil อีกต่างหาก ซ้ำร้าย ภาพของ Abigail เวสตานั้นเป็นภาพจริงครับ เพียงแต่เป็นการนำภาพของนางแบบสาวชื่อดังในยุคนั้นต่างหากครับ โดยเธอมีชื่อจริงว่าซันนี่ฮาร์เนตที่โด่งดังในช่วงปี 1950 และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเกี่ยวกับ Project Abigail เลยแม้แต่นิดเดียว แม้ว่าในเว็บบอร์ดกระทู้ของต่างประเทศรวมถึง Instagram หลายๆ account ที่เกี่ยวข้องกับการเล่าเรื่องลี้ลับนั้น จะกระหน่ำโพสต์หลักฐานของการมีอยู่ของ Project Abigail แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานใดเลยที่ได้รับการยอมรับว่ามันจะเป็นเรื่องจริง และอีกครั้งเมื่อผมได้วิเคราะห์จากเรื่องราวทั้งหมดและที่มาที่ไปของมัน ก็ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นที่เป็นจุดเผยแพร่แรกนั่นเองครับ เรื่องราวนี้ถูกโพสต์ใน YouTube Creepypasta Everywhere ตามความคิดเห็นของผมแล้วมันจึงเป็น Creepypasta อย่างแน่นอน แต่สำหรับคุณผู้ชมล่ะครับ คิดอย่างไรกันบ้าง มันจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง ก็สามารถบอกให้ผมได้รับรู้ด้วยความสุภาพและเป็นปัญญาชนไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก The Mythos Requiem นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ